สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหนังสติ๊กรุ่นท้ายยาวกันนะครับ อ่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างแรกเลยนะครับ ผมเปลี่ยนท่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นท่อแบบกลมนะครับ ท่อแบบกลม หัวข้อ หัวคอเป็นสแตนเลสนะครับ หัวคอเป็นสแตนเลสแบบหนานะ ให้ลูกค้าดูนี้ ไม่ได้สแตนเลสห่ออลูมิเนียมนะครับ เป็นสแตนเลสก้อนเลยนะครับ อ่ะอย่างที่สองคือชุดรางนะครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นรางแบบหนานะครับ รางอลูมิเนียมแบบหนา นะครับ เนี่ยสามารถติดตั้ง red dot ด้านบนได้กับสามารถติดตั้งเลเซอร์ด้านข้างได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้เราทำชุดล็อกสำหรับการยืดคอให้เราตรงนี้นะครับ สามารถยืดแบบสามข้อนะครับ แล้วถ้าเกิดเราปลดล็อกตัวนี้ออก นะครับปลดล็อกตัวนี้ออก นะครับ เราสามารถยืดได้ข้อนึงครับ เป็นสี่ข้อ เพิ่มความแรงสูงสุดนะ แต่สี่ข้อเนี่ยต้องคนลูกค้าแขนยาวจริงๆนะครับ ถ้าแขนยาวไม่จริงอ่ะมันยืดไม่สุดครับ เพราะว่าแรงดึงเราไม่มีครับ ดังนั้นเราใช้แค่สามข้อพอแล้ว ครับ อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับ เป็นโช้คนะครับ เป็นตัวสำหรับปลดล็อกนะ กดเข้ามาอย่างนี้ มันจะทำให้เราสามารถหดตรงนี้มาได้นะครับ กดปุ๊บก็หดได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ หดอย่างนี้ได้เลย นะครับ แบบนี้ อ่า ให้ดูให้ดูทรงกันก่อนนะครับ ให้ดูทรง ต่อไปชุดไกนะครับ ตัวนี้ สามารถสลับซ้ายขวาได้นะ สลับซ้ายขวาสลับคนถนัดซ้ายถนัดขวาได้หมดเลยนะครับ ในเซ็ตนะครับจะแถมยางแบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ ให้สิบเส้นนะครับ แถมยางให้สิบเส้นเลยครับ เทปพันปืนที่หนึ่งม้วนนะครับ ลูกเหล็กแถมให้อีกหนึ่งร้อยนัดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า ราคานะครับ รวมหมดยกเว้นกล้อง รวมหมดยกเว้นกล้องนะ ผมขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะสำหรับรุ่นนี้ ค่าจัดส่งนะครับ หนึ่งร้อย บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งกล้องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวต่อให้เลยนะครับ ด้านนอกนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองยิงหนังสติ๊กรุ่นท้ายยาวกันนะครับ ด้วยติดตั้งด้วย dot ซีมอนะ dot ซีมอตัวนี้ นะครับ ระยะยืดของเราตอนเนี้ยอยู่ที่สามข้อนะ เราติดน็อต safe ไว้นะครับ ยืดสูงสุดได้สี่ข้อนะครับ แต่ว่าระยะใกล้ไม่จำเป็นต้องยิงสี่ข้อก็ได้ครับ ยิงสามข้อขึ้นลำง่ายๆครับ แบบนี้วิธีการนะครับ นี่ครับระยะยิงของเรา ยี่สิบ เมตรนะครับ เห็นไหมเอ่ย ยี่สิบ เมตรนะ วางสุด อ่ะ เป้าเป็นขวดเบียร์นะครับ วิธีการดึงก็จะดึงแบบนี้ ง่ายๆนะครับ เป้าเป็นขวดเบียร์นะครับ กลางขวดเลยนะ นี่ นะครับลูกค้าสามารถเพิ่มแรงได้อีกนะครับโดยการปลดน็อตตัวนี้ออกครับมันจะขึ้นเป็นสี่ข้อครับมันจะยาวขึ้นมาอีกประมาณนี้ ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวตอนนี้ระยะมันเหลือครับจากการทดลองแล้วนะระยะยิงมันเหลือเดี๋ยวเราจะทดลองที่สามสิบเมตรอีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเทสตัวนี้กันนะครับที่ระยะสามสิบเมตรนะครับวิธีการใส่ลูกนะครับระวังลูกเข้าไปข้างหลังอย่างนี้ นะครับเอาขาหนีบไว้ยกใส่ขึ้นมาครอบอย่างนี้ครับ อย่างนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นลำครับ ตัวนี้มันสามารถขึ้นได้สี่ระดับนะสองระดับนะอันนี้ผมเอาระดับน้อยสุดนะครับถ้าอยากมากสุดต้องปล่อยน็อตตัวนี้ออก เปิดน็อตตัวนี้ออกจะยืดได้อีกข้อนึงใหญ่ๆเลยครับความแรงจะสูงมากแต่ว่าใช้แรงเยอะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทดลองยิงที่ระยะสามสิบเมตรนะนี่ให้ดู นี่นะสามสิบเมตร ตามสายเลยนะครับ เราต้องอยู่เห็นที่ด้วยเออ อ่ะดูนะ ดูนะครับ หนึ่ง นัดเดียวเลยนะ รีวิวนัดเดียวจบนะครับ ตั้งกล้องแล้วนะถ้าลูกค้าอยากให้ตั้งกล้องก็บอกครับตั้งกล้องให้ได้เดี๋ยว อ่ะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้ดูนะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูลงในเพจเหมือนกันครับขอบคุณครับ